คุณเคยสงสัยไหมว่า เสื้อผ้าที่เราใส่ไปพบแพทย์ อาจมีผลต่อการดูแลรักษาที่เราได้รับหรือไม่ หลายคนอาจไม่เคยคิดถึงเรื่องนี้ เพราะที่ผ่านมา เรามักเลือกเสื้อผ้าแบบที่ใส่ง่าย สะดวก และรวดเร็ว แต่ในความเป็นจริง การแต่งกายไปโรงพยาบาลไม่ใช่แค่เรื่องความสวยงามหรือความสบายเท่านั้น หากยังเป็นสัญญาณเงียบๆที่เราส่งไปถึงคุณหมอและพยาบาลเกี่ยวกับตัวตนของเราอีกด้วย งานวิจัยทางการแพทย์หลายชิ้นพบว่า ความประทับใจแรกที่บุคลากรทางการแพทย์มีต่อผู้ป่วย แม้จะเกิดขึ้นเพียงไม่กี่วินาทีแรก ก็สามารถส่งผลต่อวิธีการสื่อสาร ระดับความใส่ใจ และการตัดสินใจในการรักษาได้ โดยเฉพาะผู้สูงอายุ ภาพลักษณ์ภายนอกยิ่งทำให้ผู้อื่นเกิดอคติได้ง่าย แม้จะเป็นโดยไม่รู้ตัว เสื้อผ้าที่สะอาด เรียบร้อย ใส่ง่าย ถอดง่าย และเหมาะสม ไม่เพียงช่วยให้คุณรู้สึกมั่นใจขึ้น แต่ยังช่วยให้ขั้นตอนการตรวจเป็นไปอย่างราบรื่น ไม่เสียเวลาอันมีค่าไปกับเรื่องไม่จำเป็น ตลอดทั้งวิดีโอนี้ ผมจะเล่าให้คุณฟังถึงความผิดพลาดที่พบบ่อย หก ข้อ ที่ผู้สูงอายุหลายคนมักทำเมื่อเลือกเสื้อผ้าไปพบแพทย์ พร้อมคำแนะนำง่ายๆที่คุณสามารถค่อยๆ ปรับได้ทีละเล็กทีละน้อย รายละเอียดเล็กๆ เหล่านี้ หากใส่ใจอย่างถูกจุด จะช่วยให้คุณได้รับการดูแลที่ดีขึ้น รู้สึกสบายใจมากขึ้น และได้รับความเคารพอย่างที่ควรจะเป็น หากคุณเคยรู้สึกว่าตัวเองถูกมองข้ามในการตรวจครั้งก่อน หรือแค่อยากให้การไปหาหมอแต่ละครั้งเป็นเรื่องง่ายและดีต่อใจมากขึ้น ผมเชื่อว่าสิ่งที่กำลังจะเล่าต่อไปนี้ จะทำให้คุณพยักหน้าเห็นด้วยแน่นอน เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ความผิดพลาดข้อที่หนึ่ง ใส่เสื้อผ้าหลายชั้น และรัดแน่นเกินไป เมื่อแฟชั่นกลายเป็นอุปสรรคต่อสุขภาพ ผู้สูงอายุจำนวนไม่น้อย ยังคงรักษานิสัยการแต่งกายให้ดูเรียบร้อยทุกครั้งที่ออกจากบ้าน โดยเฉพาะเมื่อต้องไปยังสถานที่ที่ดูเป็นทางการอย่างคลินิกหรือโรงพยาบาล นี่ถือเป็นวัฒนธรรมที่ดี แสดงถึงความเคารพต่อผู้อื่นและต่อตัวเอง เสื้อชั้นใน เสื้อเชิ้ต เสื้อคลุม เนคไท เข็มขัด หรือแม้แต่เสื้อกระชับสัดส่วน ทุกอย่างถูกเลือกอย่างพิถีพิถัน ราวกับเป็นเกราะที่ช่วยให้รู้สึกมั่นใจและดูดี แต่ในสภาพแวดล้อมทางการแพทย์ เสื้อผ้าที่ซับซ้อนเหล่านี้กลับกลายเป็นอุปสรรค ทำให้การตรวจรักษายากขึ้นและไม่สบายตัว เสื้อผ้าแต่ละชั้นที่คุณใส่เพิ่ม คือขั้นตอนที่ต้องใช้เวลาเพิ่มขึ้นเมื่อแพทย์จำเป็นต้องตรวจหน้าอก วัดความดัน ตรวจหัวใจและปอด ทำอัลตราซาวด์ หรือแม้แต่ตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจ หากคุณมีอาการปวดข้อ แขนอ่อนแรง ปวดหลัง หรือทรงตัวไม่ดี การถอดเสื้อผ้าที่มีปุ่มเล็กๆซิปแข็ง หรือยางรัดแน่น อาจทำให้คุณเหนื่อย ลำบากใจ และบางครั้งก็รู้สึกอายที่ต้องขอให้คนอื่นช่วย สถานการณ์แบบนี้มักเกิดขึ้นในห้องตรวจที่อากาศเย็น บุคลากรทางการแพทย์กำลังรออยู่ ขณะที่คุณต้องรีบถอดเสื้อผ้าทีละชิ้นอย่างทุลักทุเล ความรู้สึกถูกเร่งเร้า ขาดความเป็นตัวของตัวเอง และไม่สบายใจ จะส่งผลต่อสภาพจิตใจตลอดการตรวจ และอาจลดประสิทธิภาพของการดูแลรักษาไปโดยไม่รู้ตัว ตัวอย่างที่เห็นชัดคือเรื่องของลุงสมชาย อายุ เจ็ดสิบสี่ ปี ผู้ที่ภาคภูมิใจในความสุภาพเรียบร้อยของตัวเอง ทุกครั้งที่ไปหาหมอ ลุงมักใส่เสื้อเชิ้ตสีขาว เนคไท และเสื้อสูทพอดีตัว แต่ครั้งหนึ่ง แพทย์จำเป็นต้องตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจอย่างเร่งด่วน ลุงต้องถอดเสื้อผ้าทีละชิ้น ขณะที่พยาบาลและแพทย์ยืนรอ ทั้งลุงและทีมแพทย์ต่างรู้สึกตึงเครียดและเสียเวลา ทั้งที่การตรวจยังไม่ทันเริ่ม หลังจากวันนั้น ลุงสมชายลองเปลี่ยนมาใส่เสื้อโปโลกับกางเกงยางยืดแบบเรียบง่ายในครั้งถัดไป ผลที่ได้เกินคาด แพทย์มีเวลาพูดคุยให้คำแนะนำมากขึ้น ลุงรู้สึกสบายใจ ได้รับความเคารพ และการตรวจเป็นไปอย่างราบรื่นและมีประสิทธิภาพมากกว่าเดิม งานวิจัยด้านผู้สูงอายุพบว่าความสบายทางร่างกายส่งผลอย่างมากต่อสภาพจิตใจและความร่วมมือของผู้ป่วยในการรักษาเสื้อผ้าที่นุ่ม ใส่ง่ายถอดง่าย เช่น เสื้อสวมศีรษะ กางเกงยางยืดขากว้าง หรือเสื้อที่มีกระดุมเม็ดใหญ่ ไม่เพียงช่วยประหยัดเวลา แต่ยังช่วยลดความตึงเครียด โดยเฉพาะเมื่อจำเป็นต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าอย่างรวดเร็ว หรือทำการตรวจแบบไม่คาดคิด นั่นไม่ได้หมายความว่าคุณต้องละทิ้งความเรียบร้อยหรือ การให้เกียรติตัวเองตรงกันข้าม เสื้อผ้าที่เหมาะสม คือการแสดงให้เห็นว่าคุณดูแลตัวเองอย่างฉลาดและเป็นจริง ดังนั้นก่อนถึงวันนัดแพทย์ ลองใช้เวลาไม่กี่นาที เลือกเสื้อผ้าที่ไม่เพียงดูดี แต่ยังสะดวกสบาย เมื่อคุณรู้สึกผ่อนคลาย แพทย์ก็จะสามารถโฟกัสกับสิ่งสำคัญที่สุดได้ง่ายขึ้น นั่นคือ สุขภาพและความสบายใจของคุณ การเปลี่ยนแปลงเล็กๆในการแต่งกาย บางครั้งอาจนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ในเส้นทางการดูแลสุขภาพในวัยสูงอายุ ความผิดพลาดข้อที่สอง เสื้อผ้าถอดยาก ใส่กลับยาก เมื่อกระดุมเม็ดเล็ก และซิปยาว กลายเป็นอุปสรรคที่มองไม่เห็น สำหรับผู้สูงอายุหลายคน การใส่เสื้อเชิ้ตมีกระดุม เสื้อคลุมมีซิป กางเกงมีต่อคอ หรือเสื้อชั้นในที่ต้องติดด้านหลัง เป็นสิ่งที่คุ้นเคยมานานหลายปี เสื้อผ้าเหล่านี้ช่วยให้ดูเรียบร้อย สุภาพและมั่นใจ แต่เมื่ออยู่ในบริบทของการไปพบแพทย์ กลับกลายเป็นความไม่สะดวก โดยไม่รู้ตัว ตอนอยู่ที่บ้าน คุณอาจค่อยๆติดกระดุมหรือรูดซิปตามจังหวะมือของตัวเองได้อย่างสบาย แต่เมื่อเข้าห้องตรวจ ที่เวลามีจำกัด และบรรยากาศมักเย็นและคับแคบ การเคลื่อนไหวเล็กๆเหล่านี้ กลับกลายเป็นแรงกดดันที่ไม่จำเป็น กระดุมเม็ดเล็กแต่ละเม็ด ซิปแต่ละช่วง หรือคอเกี่ยวที่ซับซ้อน ล้วนทำให้คุณเสียเวลาเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะเมื่อจำเป็นต้องถอดเสื้อเพื่อวัดความดัน ฟังเสียงหัวใจและปอด ตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจ หรือดูสภาพผิวหนัง การยืนหรือนั่งจัดการกับเสื้อเชิ้ตหนึ่งตัว ขณะที่พยาบาลหรือคุณหมอกำลังรอ อาจทำให้คุณรู้สึกตึงเครียด ไม่เป็นธรรมชาติ และบางครั้งก็รู้สึกต่ออายสำหรับผู้ที่มีปัญหาข้อติด มืออ่อนแรง สายตาพร่ามัว หรือการเคลื่อนไหวไม่คล่อง ความลำบากเหล่านี้ยิ่งเพิ่มขึ้นอีกหลายเท่า ความไม่สะดวกไม่ได้เกิดขึ้นแค่ตอนถอดเสื้อผ้า หลังการตรวจ เมื่อร่างกายอาจอ่อนเพลีย คุณยังต้องกลับมาจัดการกับกระดุมและซิปเหล่านั้นอีกครั้ง ทำให้ประสบการณ์การไปหาหมอโดยรวมไม่น่ารื่นรมย์ หากเหตุการณ์แบบนี้เกิดซ้ำๆ อาจทำให้คุณรู้สึกลังเล ไม่อยากไปตรวจ และส่งผลต่อสภาพจิตใจ รวมถึงความรู้สึกพึ่งพาตัวเองได้ของคุณเอง ทางเลือกที่ผู้เชี่ยวชาญแนะนำ คือการเลือกเสื้อผ้าที่เรียบง่าย ใส่ง่าย ถอดง่าย เช่น เสื้อสวมศีรษะเนื้อนุ่ม เสื้อที่มีกระดุมเม็ดใหญ่ หรือกระดุมแม่เหล็ก กางเกงเอวยางยืด หรือเสื้อคลุมที่ไม่ต้องใช้ซิป เสื้อผ้าแบบนี้ยังคงความสุภาพเรียบร้อย แต่ช่วยให้คุณจัดการตัวเองได้สะดวกขึ้นมาก ในสถานพยาบาลที่ความรวดเร็วและความคล่องตัวเป็นสิ่งสำคัญ ที่สำคัญที่สุด การเลือกเสื้อผ้าใส่ง่าย แสดงให้เห็นว่าคุณรู้จักดูแลตัวเองอย่างฉลาดและใส่ใจ เมื่อคุณเป็นฝ่ายควบคุมรายละเอียดเล็กๆได้ ตั้งแต่การเลือกเสื้อไปจนถึงการถอดและใส่ คุณก็ช่วยให้คุณหมอและพยาบาลมีสมาธิกับสิ่งสำคัญจริงๆได้มากขึ้น นั่นคือ สุขภาพและความต้องการของคุณ เสื้อหนึ่งตัวที่ใส่ง่าย บางครั้งไม่ใช่แค่ความสะดวก แต่เป็นก้าวเล็กๆที่ช่วยให้คุณเข้าห้องตรวจด้วยใจที่มั่นคงและผ่อนคลายมากขึ้น ความผิดพลาดข้อที่สาม ใส่เครื่องประดับและของตกแต่งมากเกินไป เมื่อของที่มีคุณค่าทางใจกลายเป็นอุปสรรคในห้องตรวจ เครื่องประดับเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตผู้สูงอายุจำนวนมาก อาจเป็นแหวนแต่งงานที่อยู่ด้วยกันมาหลายสิบปี สายคอที่ลูกหลานให้ในโอกาสพิเศษ หรือนาฬิกาเรือนเดิมที่ใช้ดูเวลาทุกวัน สิ่งเหล่านี้ไม่ได้มีแค่คุณค่าทางวัตถุ แต่ยังมีคุณค่าทางจิตใจอย่างลึกซึ้ง อย่างไรก็ตาม เมื่อไปพบแพทย์ การใส่เครื่องประดับนาฬิกาหรือของตกแต่งมากเกินไป อาจสร้างความยีวุ่งยากโดยไม่คาดคิด ในสถานพยาบาล เวลาเป็นสิ่งมีค่า การต้องถอดแหวน สอยข้อมือสอยคอ หรือนาฬิกาทีละชิ้น เมื่อแพทย์ต้องวัดความดัน ตรวจชีพจร ทำการตรวจพิเศษ หรืออัลตราซาวด์อาจทำให้เสียเวลาและทำให้คุณรู้สึกเก้อเขิน สำหรับผู้สูงอายุที่ข้อติด มือไม่แข็งแรงหรือสายตาไม่ดี การถอดเครื่องประดับที่มีตัวล็อกเล็กหรือขอเกี่ยวซับซ้อนยิ่งเป็นเรื่องยาก คุณอาจต้องรีบทำต่อหน้าสายตาที่รอคอยของพยาบาล ขณะเดียวกันก็เครียด เพราะกลัวทำตกหรือทำหาย เรื่องของป้าสมพร อายุ แปดสิบ ปี เป็นตัวอย่างที่ใกล้ตัว ป้ารักเครื่องประดับที่ลูกหลานให้มาก จึงมักใส่ครบทุกชิ้น เมื่อออกจากบ้าน รวมถึงตอนมาพบแพทย์ ครั้งหนึ่งในการตรวจหัวใจ พยาบาลต้องติดอุปกรณ์วัดชีพจร แต่ถูกขัดขวางด้วยสายคอและกำไลของป้า การถอดทีละชิ้นทำให้ป้าเสียเวลา และกังวลว่าจะทำของหาย หลังจากวันนั้น ป้าสมพรตัดสินใจไม่ใส่เครื่องประดับมาโรงพยาบาลอีก นำมาแค่เอกสารจำเป็นและใจที่สบายขึ้น ผลคือการตรวจเป็นไปอย่างราบรื่น และป้าก็ไม่ต้องกังวลเรื่องการดูแลของมีค่าอีกต่อไป คำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์ คือควรหลีกเลี่ยงการใส่เครื่องประดับเมื่อไปโรงพยาบาลหรือคลินิก หากจำเป็นต้องใส่ของบางอย่าง เช่น สายรัดแจ้งเตือนทางการแพทย์ หรือแหวนแต่งงาน ควรแจ้งเจ้าหน้าที่ล่วงหน้าเพื่อให้เขาเตรียมตัวในการตรวจ หากไม่อยากถอด ควรเลือกเครื่องประดับที่เรียบง่าย ถอดใส่ง่าย และไม่ใช่โลหะที่รบกวนการตรวจ นอกจากนี้ ควรหลีกเลี่ยงต่างหูขนาดใหญ่ นาฬิกาโลหะ หรือสร้อยหลายเส้น หากทราบล่วงหน้าว่าต้องมีการตรวจพิเศษ หรือถ่ายภาพทางการแพทย์ การที่คุณมาห้องตรวจด้วยลักษณะที่เรียบร้อย สบายตัว และไม่เกะกะ ไม่ได้หมายความว่าคุณลดคุณค่าของตัวเอง ตรงกันข้าม มันแสดงให้เห็นว่าคุณเป็นคนรอบคอบ เข้าใจสถานการณ์ และให้ความสำคัญกับสุขภาพเป็นอันดับแรก เมื่อเป็นเช่นนี้ แพทย์และบุคลากรทางการแพทย์ก็จะช่วยดูแลคุณได้ง่ายเยขึ้น ทำให้การนัดหมายเป็นไปอย่างราบรื่น และมีประสิทธิภาพมากขึ้น การเตรียมตัวเพียงเล็กน้อยล่วงหน้า จะช่วยให้คุณรู้สึกอุ่นใจ มั่นใจ และลดความกังวลตลอดการตรวจรักษา ความผิดพลาดข้อที่ สี่ ใส่รองเท้าถอดยากหรือไม่ปลอดภัย ก้าวพลาดเพียงครั้งเดียว อาจทำให้ทั้งการตรวจสะดุด รองเท้ามักเป็นสิ่งสุดท้ายที่เราเลือกก่อนออกจากบ้าน และก็เป็นสิ่งที่ถูกมองข้ามได้ง่ายที่สุด ผู้สูงอายุหลายคน จากความเคยชินตั้งแต่สมัยยังทำงาน มักเลือกใส่รองเท้าผูกเชือก รองเท้าหนังแข็ง บูทมีซิป หรือรองเท้าแตะรัดส้นเมื่อไปโรงพยาบาล รองเท้าเหล่านี้อาจดูดี ทนทาน หรือให้ความรู้สึกมั่นคง แต่ในสภาพแวดล้อมของการตรวจรักษา กลับกลายเป็นอุปสรรคอย่างแท้จริง ลองนึกภาพว่าคุณถูกเรียกขึ้นชั่งน้ำหนัก ถูกขอให้ถอดรองเท้าเพื่อตรวจเท้า หรือจำเป็นต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าเพื่อตรวจอย่างละเอียด ในสถานการณ์แบบนี้ การต้องนั่งลงก้มตัว แกะเชือกรองเท้าทีละเส้น รูดซิป หรือปลดสายรัด อาจเป็นเรื่องลำบากมาก โดยเฉพาะหากคุณมีอาการปวดหลัง ข้อติดทรงตัวไม่ดี หรือมีอาการเวียนศีรษะ ผู้สูงอายุไม่น้อยเกือบล้ม เพราะพยายามถอดรองเท้า หรือรู้สึกอายที่ต้องขอให้พยาบาลหรือคนในครอบครัวช่วย เรื่องของลุงสมศักดิ์ดี อายุ เจ็ดสิบสอง ปี เป็นตัวอย่างที่น่าคิด ลุงไปคลินิกด้วยรองเท้าบูทคู่โปรดที่ผูกเชือกแน่น เมื่อถูกขอให้ชั่งน้ำหนักและตรวจเท้า ลุงก้มลงถอดรองเท้า และเกิดเสียการทรงตัว เกือบล้มลงไป โชคดีที่ยังพยุงตัวได้ทัน หลังจากวันนั้น ลุงสมศักดิ์ดีเปลี่ยนมาใส่รองเท้าแบบสวม พื้นนุ่ม ถอดง่าย ใส่ง่าย นับแต่นั้น การไปหาหมอก็กลายเป็นเรื่องเบาขึ้น ไม่ต้องลนลาน และที่สำคัญ ลุงยังรู้สึกว่าตัวเองยังพึ่งพาตัวเองได้เหมือนเดิม นอกจากเรื่องความยากง่ายในการถอดแล้ว รองเท้ายังมีผลต่อความปลอดภัยโดยตรง พื้นรองเท้าที่ลื่น รองเท้าแข็งหรือหนักเกินไป สามารถเพิ่มความเสี่ยงในการลื่นล้ม โดยเฉพาะบนพื้นกระเบื้องหรือพื้นเงาในโรงพยาบาล เมื่อคุณรู้สึกไม่มั่นคง ใจก็จะยิ่งกังวล และส่งผลต่ออารมณ์ตลอดการตรวจ ผู้เชี่ยวชาญแนะนำว่าผู้สูงอายุควรเลือกรองเท้าที่มีพื้นกันลื่น วัสดุนุ่ม สวมง่าย ถอดง่าย โดยเฉพาะเมื่อต้องไปพบแพทย์ ควรเลือกรองเท้าแบบสวม รองเท้าแตะที่ใช้แถบตีนตุ๊กแกเบาๆ หรือรองเท้าผ้าใบเรียบง่ายที่ไม่ต้องผูกเชือก ตัวเลือกเหล่านี้ช่วยเพิ่มความปลอดภัย ประหยัดแรง และลดความวุ่นวายในสถานการณ์ที่ต้องเคลื่อนไหว หรือถอดรองเท้าอย่างรวดเร็ว การเตรียมรองเท้าที่เหมาะสม ไม่ใช่แค่เรื่องความสะดวก แต่คือการดูแลตัวเองอย่างมีสติ เมื่อคุณก้าวเข้าห้องตรวจด้วยท่าทางมั่นคงและมั่นใจ คุณกำลังส่งสัญญาณชัดเจนว่า ฉันให้ความสำคัญกับสุขภาพของตัวเอง และพร้อมร่วมมือเพื่อการดูแลที่ดีที่สุด นี่คือก้าวเล็กๆ ที่อาจทำให้ทั้งการตรวจเป็นไปอย่างราบรื่น สบายใจและเต็มไปด้วยพลังบวก ความผิดพลาดข้อที่ ห้า ใส่ชุดนอนหรือเสื้อผ้าที่ดูตามสบายเกินไป เมื่อความสะดวกกลบภาพลักษณ์ของตัวเอง ในการไปตรวจตามปกติ ผู้สูงอายุจำนวนไม่น้อย เลือกใส่ชุดนอน เสื้อคลุมอยู่บ้าน หรือเสื้อผ้าเก่า ยับง่าย ไปคลินิกหรือโรงพยาบาล ด้วยเหตุผลง่ายๆ คืออยากสบาย ประหยัดแรง ไม่ต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าหรือคิดว่าไปตรวจแป๊บเดียว ใส่อะไรก็ได้ ความคิดนี้เป็นเรื่องธรรมดาและเข้าใจได้ แต่เสื้อผ้าที่ดูรุงรังหรือเป็นชุดนอน อาจทำให้ผู้อื่น รวมถึงบุคลากรทางการแพทย์ เกิดความเข้าใจคลาดเคลื่อนเกี่ยวกับตัวคุณ แม้ไม่มีใครอยากถูกตัดสินจากภายนอก แต่ความจริงคือ ความประทับใจแรกมีความสำคัญ เมื่อคุณปรากฏตัวในชุดนอนหรือเสื้อคลุมบางๆ ที่ดูไม่เรียบร้อย ภาพลักษณ์นั้นอาจทำให้ผู้อื่นมองว่าคุณไม่สดใส ขาดความกระตือรือร้น หรือไม่สามารถดูแลตัวเองได้ดี ทั้งที่ความเป็นจริงอาจไม่ใช่เลย งานวิจัยด้านจิตวิทยาการแพทย์บางชิ้นพบว่า ผู้ป่วยที่แต่งกายไม่เรียบร้อย มักถูกมองว่าไม่ใส่ใจสุขภาพ หรือให้ความร่วมมือในการรักษาน้อยโดยไม่รู้ตัว ความรู้สึกนี้ไม่ได้เกิดขึ้นแค่จากสายตาคนอื่น แต่ยังสะท้อนกลับมาที่ใจของคุณเอง เมื่อใส่เสื้อผ้าที่ไม่เป็นระเบียบ คุณอาจรู้สึกอ่อนแอ ไม่มั่นใจ และไม่กล้าพูดคุยกับแพทย์อย่างเต็มที่ ในทางตรงกันข้าม เมื่อคุณเลือกใส่เสื้อผ้าที่สะอาด เรียบร้อย เช่น กางเกงยางยืดเรียบๆ เสื้อแขนยาว หรือเสื้อไหมพรมบาง คุณไม่ได้แค่แสดงความเคารพต่อการนัดหมาย แต่ยังบอกตัวเองว่าฉันยังควบคุมชีวิตของฉันได้ การเลือกเสื้อผ้าที่เหมาะสม ไม่ได้หมายความว่าต้องแพงหรือซับซ้อน แค่เป็นชุดที่เรียบง่าย นุ่ม สะอาด และดูดีพอให้คุณรู้สึกสบาย ให้แพทย์ตรวจได้สะดวก และที่สำคัญ ให้คุณรักษาความมั่นใจของตัวเองไว้ นี่คือวิธีเงียบๆแต่ได้ผลจริง ในการสร้างบรรยากาศการตรวจที่ดีและเต็มไปด้วยความเคารพ ซึ่งกันและกัน การใส่ใจรายละเอียดเล็ก ๆ เหล่านี้อย่างสม่ำเสมอ จะช่วยยกระดับคุณภาพการดูแลที่คุณได้รับ เมื่อคุณแสดงให้เห็นว่าคุณยังใส่ใจและยังเป็นฝ่ายเลือก ทีมแพทย์ก็จะดูแลคุณด้วยความเชื่อมั่นและตั้งใจมากขึ้น เพราะสุขภาพไม่ได้อยู่แค่ในตัวเลขบนแฟ้มประวัติ แต่สะท้อนออกมาจากวิธีที่คุณดูแล และให้คุณค่ากับตัวเองในทุกๆวัน ความผิดพลาดข้อที่ หก ใส่เสื้อผ้าที่สกปรกหรือยังไม่ได้ซัก เมื่อความเผลอเล็กๆ ส่งผลต่อความประทับใจครั้งใหญ่ ชีวิตที่เร่งรีบ สุขภาพที่อ่อนลง ความจำที่ไม่คมชัดเหมือนเดิม หรือบางวันแค่รู้สึกหดหู่ใจ สิ่งเหล่านี้ล้วนทำให้เรื่องการซักผ้า เปลี่ยนเสื้อผ้าสะอาด กลายเป็นเรื่องที่ถูกมองข้ามไปได้ง่าย สำหรับผู้สูงอายุ นี่เป็นเรื่องที่เข้าใจได้และพบได้บ่อยมาก แต่หากไม่ใส่ใจให้ทันเวลา การใส่เสื้อผ้าซ้ำที่เก่า มีกลิ่น หรือมีคราบสกปรก ไปพบแพทย์อาจนำไปสู่ผลกระทบที่ไม่คาดคิด ไม่เพียงกระทบต่อความรู้สึกของคุณเอง แต่ยังส่งผลต่อวิธีที่บุคลากรทางการแพทย์มองและดูแลคุณด้วย เสื้อผ้าที่สะอาด มีกลิ่นหอมอ่อนๆ เป็นสัญญาณชัดเจนว่าคุณยังดูแลชีวิตประจำวันของตัวเองได้ ยังใส่ใจภาพลักษณ์สรรและยังมีความสามารถในการดูแลตัวเอง ในทางตรงกันข้าม เสื้อผ้าที่ดูสกปรก หยับ หรือมีกลิ่น อาจทำให้แพทย์หรือพยาบาลเผลอคิดว่าคุณกำลังลำบากในการใช้ชีวิต ขาดการดูแลจากครอบครัว หรืออาจไม่สามารถดูแลตัวเองได้แล้ว สิ่งนี้อาจทำให้ทิศทางการพูดคุยเปลี่ยนไป จากการเน้นปัญหาสุขภาพที่คุณตั้งใจมาตรวจ กลายเป็นการกังวลเรื่องสังคมและการพึ่งพิงแทน แม้จะไม่มีใครพูดออกมาตรงๆ แต่การเปลี่ยนแปลงในมุมมองนี้ ส่งผลเงียบๆต่อระดับความเคารพ ความเชื่อมั่น และความร่วมมือในระหว่างการตรวจ คุณอาจถูกมองคลาดเคลื่อน เพียงเพราะเสื้อหนึ่งตัวที่ยังไม่ได้ซักให้สะอาดในเวลาที่เหมาะสม หากคุณมีความลำบากเรื่องการซักผ้า ไม่ว่าจะเพราะเหนื่อย ไม่มีเครื่องซักผ้า หรือไม่มีแรงยกผ้าหนักๆ อย่าลังเลที่จะขอความช่วยเหลือ อาจเป็นจากลูกหลาน เพื่อนบ้านที่ไว้ใจได้ หรือบริการชุมชน กลุ่มผู้สูงอายุในพื้นที่ ปัจจุบันหลายแห่งมีโครงการช่วยเหลือผู้สูงอายุที่ใช้ชีวิตอย่างอิสระ รวมถึงการช่วยงานประจำวันอย่างการซักผ้าหรือทำความสะอาดบ้าน การขอความช่วยเหลือไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่เป็นสัญญาณของความฉลาด และการรู้จักดูแลตัวเอง ไม่มีใครคาดหวังให้คุณแต่งตัวหรูหรา ใหม่เอี่ยม หรือมีราคาแพง เพียงแค่เสื้อผ้าที่สะอาด พอดีตัว และดูแลอย่างตั้งใจ ก็เป็นการยืนยันอย่างเงียบๆแต่ชัดเจนว่า คุณยังใส่ใจตัวเอง และยังสมควรได้รับความเคารพอย่างเต็มที่ แพทย์สามารถรับรู้สิ่งนี้ได้ และจะให้ความใส่ใจกับคุณอย่างเหมาะสมมากขึ้น การดูแลตัวเองจากเรื่องเล็กๆ อย่างการซักเสื้อผ้าให้สะอาด ก็เป็นส่วนหนึ่งของการดูแลสุขภาพใจ ทุกครั้งที่คุณไปห้องตรวจด้วยเสื้อผ้าที่สะอาด คุณกำลังบอกกับโลกว่า คุณยังเป็นเจ้าของชีวิตของตัวเอง แม้อายุจะมากขึ้น แรงจะลดลง แต่ศักดิ์ศรีและความตั้งใจยังคงอยู่ครบถ้วน และสิ่งนี้เองจะเปิดพื้นที่ของการตรวจรักษาที่อบอุ่น อีมนุษยธรรม ที่คุณจะได้รับการรับฟัง ความเข้าใจ และการดูแลอย่างเต็มที่ สรุปแล้ว เสื้อผ้าไม่ใช่แค่รูปลักษณ์ภายนอก แต่เป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางการดูแลสุขภาพ หลังจากที่เราได้พูดถึงความผิดพลาด หก ข้อที่ผู้สูงอายุจำนวนมากมักพบในการเลือกเสื้อผ้าไปพบแพทย์ หวังว่าคุณจะมองเห็นความสำคัญของรายละเอียดเล็กๆ เหล่านี้ ได้ชัดเจนยิ่งขึ้น บางทีคุณอาจเคยคิดว่า ใส่อะไรไปโรงพยาบาลก็ไม่สำคัญ ขอแค่ได้ตรวจ ได้รักษาก็พอ แต่ความจริงคือ เสื้อผ้าไม่เพียงสะท้อนว่าคุณมองตัวเองอย่างไร ยังส่งผลโดยตรงต่อวิธีที่ผู้อื่น โดยเฉพาะบุคลากรทางการแพทย์ มองและปฏิบัติต่อคุณ เสื้อผ้าที่เหมาะสม ไม่จำเป็นต้องซับซ้อนหรือราคาแพง สิ่งสำคัญคือ ต้องสะอาด สบาย ใส่ง่าย ถอดง่ายและปลอดภัยต่อการเคลื่อนไหว เมื่อคุณใช้เวลาเพียงไม่กี่นาทีเลือกเสื้อผ้าที่เหมาะสม คุณกำลังช่วยให้การนัดตรวจ เป็นไปอย่างราบรื่น และมีประสิทธิภาพมากขึ้น คุณช่วยให้ตัวเองมั่นใจ ลดความเก้อเขิน และช่วยให้แพทย์มีสมาธิกับสิ่งที่สำคัญที่สุด นั่นคือ สุขภาพของคุณ อายุอาจนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ก็นำมาซึ่งความรอบคอบ ประสบการณ์ และศักดิ์ศรีที่คุณมีสิทธิ์รักษาไว้ ทุกการดูแลตัวเอง ไม่ว่าจะเล็กแค่ไหน เช่น การเลือกรองเท้าที่ใส่ง่าย หรือการเปลี่ยนเสื้อสะอาดก่อนออกจากบ้าน ล้วนเป็นการบอกว่า คุณยังเป็นผู้ควบคุมชีวิตของตัวเอง ยังให้คุณค่ากับสุขภาพ และยังสมควรได้รับการรับฟังและความเคารพ หากคุณพบว่าตัวเองเคยทำพลาดในข้อใดข้อหนึ่ง อย่ากังวลที่จะเปลี่ยน แค่ปรับเล็กน้อย คุณก็สามารถยกระดับคุณภาพชีวิต ทำให้การไปพบแพทย์ดีขึ้น และช่วยให้ทีมแพทย์มองเห็นคุณในมุมที่ถูกต้องมากขึ้น และหากคุณเป็นคนที่แต่งกายเหมาะสมอยู่แล้ว ขอให้มองว่านี่คือการยืนยันว่า คุณกำลังเดินมาถูกทาง เป็นวิธีเงียบๆแต่ทรงพลัง ในการปกป้องทั้งสุขภาพและศักดิ์ศรีของตัวเอง ขอบคุณที่ติดตามรับฟังมาจนถึงตอนจบ หวังว่าการแบ่งปันอย่างจริงใจเหล่านี้ จะเป็นเสมือนสัมภาระใจ ที่ช่วยให้คุณมั่นใจและหนักแน่นขึ้น ในทุกครั้งที่ต้องไปพบแพทย์ สุขภาพคือสิ่งล้ำค่า และคุณคู่ควรกับการดูแลอย่างครบถ้วน ทั้งภายนอกและภายใน